ก็คือ ผมดูว่านโยบายของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยออกมาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ให้เราไม่สามารถที่จะบอกว่าเราเนี่ย คบกันหรือเป็นนิวทรัลเป็นตัวกลางนะครับมันดูเหมือนกับว่าต้องเลือกอะแล้วก็มีข้อเสนอต่างๆเนี่ยยกตัวอย่างเช่น
อืม
อันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างนะครับเช่นการที่ตั้ง
ค่ะ
CPTPP เนี่ยจะเห็นชัดนะครับว่าในอนาคตเนี่ย พันธมิตรของสหรัฐอเมริกาจะไปอยู่รวมกันค้าขายกัน ใช่ไหมครับเพราะนั้นก็จะถามเราว่าประเทศไทยว่าอยากจะเข้ามาจอยไหมอยากเข้ามาร่วมไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่เราต้องเลือกข้างใช่ไหมครับ
อืม
มันก็ผมคิดว่าการที่ทำให้คุณดอนมีฐานะที่เพิ่มขึ้นเนี่ยเป็นทั้งรองนายกเนี่ยก็เป็นเหมือนกับภาษาอังกฤษคือ empower ให้คุณดอนเนี่ยมีน้ำหนักในการที่จะเป็นตัวแทนของท่านนายกในเวทีต่างๆในต่างประเทศในการพูดคุยเจรจามากขึ้น นะครับนอกจากจะเป็นแค่ตำแหน่งเดียวเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าน้ำหนักในครั้งหน้าหรือว่าในที่จะกำลังจะเดินต่อไปมองว่าโลกเนี่ยกำลังเข้าสู่ trade war ที่เข้มข้นขึ้นนะครับไม่ว่าการเลือกตั้งประธานาธิบดีในเดือน
พฤศจิกา
พฤศจิกายนที่จะถึงนี้ไม่ว่าจะเป็นท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะได้อยู่ในตำแหน่งเดิมหรือจะเป็นประธานาธิบดีท่านใหม่คือโจไบเดนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมคิดว่านโยบายทั้งสองพรรคนี่ อาจจะไม่เหมือนกันเลยทุกโดยสิ้นเชิงแต่มีเรื่องหนึ่งที่เห็นพ้องต้องกันก็คือว่ามองว่าประเทศจีนเนี่ยเป็นภัยคุกคาม ต่อสหรัฐนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ผมเชื่อว่าตรงนี้เนี่ยทางรัฐบาลหรือว่าทุกฝ่ายก็จะเห็นพ้องเหมือนกันเพราะฉะนั้นการเตรียมตัวตรงนี้ผมคิดว่ารัฐบาลให้น้ำหนักในเรื่องต่างประเทศและเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยทางกระทรวงการต่างประเทศคงต้องทำงานเพิ่มขึ้นหลายมิตินะครับรวมทั้งการที่จะต้องออกไปเป็นเซลแมนด้วยในการที่จะต้องขายสินค้าหรือเจรจา
ค่ะ อืม
ความมากขึ้นนอกจากภารกิจเดิม ที่เป็นหลักๆอยู่นะครับ
ค่ะอย่างถ้าเกิดตั้งคุณดอนมาแบบนี้แล้วบอกว่าจากนี้ต่อไปเราต้องเลือกข้างระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา มองได้บอกได้ฟันธงได้ไหมคะว่าเราจะเลือกข้างไหน
ผมว่าเรื่องนี้คงเป็นเรื่องที่ ผมคงตอบไม่ได้แต่ผมเชื่อว่าการที่ให้ท่านดอนเนี่ยในฐานะที่ท่านเนี่ยเป็น นักการทูตมาตลอดนะครับและท่านเองเนี่ยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีต่างประเทศมาหลายปีเนี่ย
ค่ะ
ท่านเข้าใจทุกอย่าง
อืม
นะครับเพราะนั้นต้องอาศัยคนที่มีประสบการณ์อย่างท่านเนี่ยแต่ว่าทุกอย่างผมเชื่อว่า มันไม่มีได้หมดและไม่มีอะไรที่เสียหมด
ค่ะ
แต่เราคงจะต้องเจรจาบนผลประโยชน์ของประเทศชาติ ที่ทำให้ประเทศเราเนี่ย ได้เปรียบหรือว่าไม่เสียเปรียบมากผมว่าจุดนั้นเป็นจุดสำคัญกว่านะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
การที่จะมีการเจรจาต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องหนักนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับก็ผมเชื่อว่า เขาคงทำหน้าที่ของเขาให้ดีที่สุดนะครับ
อืม